สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 171 ค่ะ Hashtag ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นดราม่าในวงการไอดอล เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวงไอดอลอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่าง BNK นั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ในดราม่าวันนี้ของเราก็คือกัปตันเฌอปรางหรือว่าแคปเชอร์คนเก่งของเรานั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราว2-3วันนี้ของน้องเฌอปรางที่โดนทัวร์ลงอย่างหนัก เนื่องจากความเข้าใจผิดในอะไรบางอย่างนะคะ แล้วความเข้าใจผิดนั้นมันคืออะไร ก่อให้เกิดผลอะไรกับน้องเฌอบ้าง แล้วความเข้าใจผิดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรไปฟังทั้งหมดได้ใน #cherprangBNK48 ค่ะ ต้นเรื่องดราม่าค่ะ คือใน Facebook เนี่ยมันมีเพจเพจหนึ่งที่ใช้ชื่อเพจว่าสมเด็จพระนางเจ้าศศิเฌอปราง วัชรสุภาวดี พระอัครราชเทวีค่ะ มันก็เป็นเพจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเป็นเพจที่ปั่นกระแสในเรื่องของน้องเฌอกับรอ10โดยเพจเนี้ยให้นิยามตัวเองว่าเฌอปราง BNK48 คือพระราชินีที่คนไทยรอคอยนะคะ เนื้อหาในเพจมันก็มุ่งไปทางโจมตีเฌอปราง โดยการตัดต่อรูปของน้องเฌอกับรัชกาลที่ 10 ในทางที่ไม่น่ารัก หรือว่าจะเรียกได้ว่าค่อนข้างเสียหายเลยนะ เพจนี้มันก็เปิดมานานแล้วค่ะ แล้วรูปตัดต่อเนี้ยมันก็อยู่มานานแล้วด้วยเช่นกัน จากการกระทำของเพจนี้ค่ะ มันก็ทำให้แฟนๆวง BNK ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับเพจนี้ แฟนๆก็เลยมีการแจ้งกับต้นสังกัดหรือว่าบริษัท I am เนี่ยให้จัดการกับเพจนี้หน่อยเพราะว่ามันตัดต่อรูปน้องเฌอหลายรอบละ ในตอนนั้นทางต้นสังกัดของน้องเฌอหรือว่า I am เนี่ยก็บอกว่าจะฟ้องทางเพจนานละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเขาไปฟ้องจริง ๆ หรือเปล่า หรือฟ้องในข้อหาอะไร ทาง I am ก็ยังไม่เคยได้ออกมาประกาศชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเรื่องมันก็เงียบหายไปค่ะ จนกระทั่งเมื่อวันก่อนค่ะ ทางเพจได้แชร์รูปตัดต่อของน้องเฌออีกครั้งในเพจ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ทำให้ทีมคนรักสถาบันนะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เอาจริง ๆ มันก็เป็นรูปตัดต่อแหละ แต่บางคนเขาก็ไม่รู้ใช่ปะล่ะ แล้วรูปนี้มันก็ถูกแชร์กันเยอะมาก โดยเฉพาะในกลุ่มไลน์ต่างๆทำให้น้องเฌอโดนโจมตีหนักมากนะคะ หลังจากนั้นค่ะมันก็เริ่มมีลูกๆหลานๆเขามาบอกว่าเฮ้ยรูปนี้มันเป็นรูปตัดต่อนะป้าม้าอย่าไปเชื่อนะ น้องเฌอเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริง ๆ พอข่าวนี้ออกไปว่ารูปนี้มันเป็นรูปตัดต่อค่ะ หรือการที่ชาวเน็ตเห็นว่าตอนนี้เฌอปรางกำลังโดนโจมตีด้วยรูปตัดต่อ กระแสมันก็เลยตีกลับคือหลาย ๆ คนเนี่ยก็หันมาปกป้องน้องเฌอนะ ในขณะที่หลาย ๆ คนกำลังสับสนอยู่ว่าเฮ้ยอันนี้ข่าวจริงข่าวปลอมนู่นนี่นั่นอยู่นั่นเองค่ะ ทางเพจสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยก็ได้แชร์โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะ เป็นรูปหมายศาลโดยแคปชั่นว่า #เฌอปราง112 ขอบคุณนางไอดอลสลิ่มเฌอปราง112 ด้วยนะคะ ที่กล้าแจ้งความม.112 แต่เผอิญว่าตามหาที่อยู่ดิฉันไม่ได้เพราะ Facebook ไม่นำพาเลยต้องยื่นต่อศาลขอปิดเพจแทน แถมส่งหมายนัดไต่สวนเข้ามาในเพจอีกขายขำ ถ้าโดนปิดจริงเมื่อไหร่ฝากไพ่ฟ้าติดตามเพจอื่นต่อด้วยนะคะ แล้วก็แชร์รูปหมายเรียกที่มีเฌอปรางเป็นผู้ฟ้อง ขอให้ปิด Facebook สมเด็จพระนางเจ้า โดยให้เหตุผลว่าข้อมูลดังกล่าว มีการกระทำผิดในการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีการแสดงข้อความหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ หรือก็คือ 112 นั่นเอง เอาง่ายๆคือทางเพจอะโพสต์หมายศาลที่บอกว่าน้องเฌอปรางเนี่ยฟ้อง 112 กับทางเพจเนาะก็อย่างที่รู้กันค่ะว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยไม่โอเคกับการใช้ 112 เพราะว่า 112 มันเป็นกฎหมายที่ตีความได้กว้างมากไม่มีขอบเขตชัดเจนแถมบทลงโทษก็ยังสูงมากๆเมื่อเทียบกับคดีอื่นอีกด้วยการที่เชอใช้กฎหมายข้อนี้ฟ้องแอดมินเพจหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยอะแอดมินก็ผิดจริงที่ตัดต่อรูปน้องแต่ฟ้องแค่หมิ่นประมาทก็ได้หรือเปล่าทำไมต้องฟ้อง 112 ด้วยในเมื่อเรากำลังเรียกร้องกันแทบตายให้ยกเลิกกฎหมายข้อนี้เชอต้องเล่นแรงขนาดนี้เลยเหรอแล้วกระแสเรื่องนี้มันก็แรงเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะเมื่ออาจารย์ประวินทำการแชร์โพสต์ของสมเด็จพระนางเจ้าเรื่องที่ว่าเชอส่ง 112 มาเนี่ยในกลุ่มของ Royalist Marketplace หรือว่าตลาดหลวงนะคะโดยให้แคปชั่นว่าคุกกี้เสี่ยงทายจากหลายๆสิ่งอย่างที่กล่าวไปนี้เองค่ะมันก็ทำให้ทัวร์ไปลงน้องเฌอปรางอย่างหนักหน่วงเลยมีคนไปต่อว่าแล้วก็ด่าทอน้องเฌอปรางมากมายทั้งใต้รูปที่โพสต์ใน Facebook รวมถึงใน Twitter ด้วย
แต่ในระหว่างที่ทัวร์กำลังไปลงน้องเฌอปรางกันอย่างหนักหน่วงค่ะก็มีชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยเชอจะทำจริงๆหรอหมายศาลนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าได้ตรวจสอบข้อมูลกันหรือยังในขณะเดียวกันค่ะก็มีทนายคนหนึ่งออกมาตั้งข้อสันนิษฐานว่าปกติหมายศาลที่เขาขอร้องให้ปิดเพจได้เนี่ยจะต้องส่งมาจากกระทรวงดิจิทัลเท่านั้นคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถบอกให้ปิดเพจได้นะคะได้แค่ฟ้องหมิ่นประมาทให้เขาจ่ายค่าเสียหายแล้วก็ขอให้หยุดการเผยแพร่ภาพได้เท่านั้นเองอย่างที่2ค่ะปกติหมายศาลจะระบุแค่ว่ามีเนื้อหาขัดต่อกฎหมายแต่กรณีเนี้ยระบุชัดเจนเลยว่าผิดข้อหา 112 ซึ่งมันไม่น่าจะใช่การฟ้องจากบุคคลธรรมดาและส่วนสุดท้ายค่ะหมายศาลที่เพจเอามาลงเนี้ยมันไม่เห็นเลขหมายศาลอะคือปกติข้างบนหมายศาลเขาก็จะมีเลขหมายศาลเลขพวกนี้มันสามารถเอาไปตรวจสอบได้ค่ะว่าหมายเนี้ยเป็นของจริงของปลอมถูกฟ้องในคดีอะไรใครเป็นคนฟ้องกันแน่แล้วพอทางเพจไม่ได้ลงเลขหมายศาลมาด้วยอ่ะก็เลยเอาไปตรวจสอบไม่ได้ว่าเป็นของจริงของปลอมเพราะฉะนั้นทางทนายเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันมีโอกาสที่หมายเนี้ยจะเป็นหมายปลอมนะก็คือมันมีจุดน่าสังเกตหลายจุดแหละว่ารูปหมายศาลอันนี้อาจจะเป็นแกงหม้อใหญ่ของชาวเน็ตก็ได้จากนั้นค่ะหลังจากที่ Official เนี่ยได้รับการรายงานเกี่ยวกับเคสของน้องเฌอปรางจากแฟนคลับมากมายทาง Official ก็ออกมาแถลงบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียขณะนี้เกี่ยวกับสมาชิกวง BNK48 ทางบริษัทได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ได้นิ่งนอนใจโดยทางบริษัทกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและจะมาชี้แจงรายละเอียดที่ถูกต้องให้รับทราบกันโดยเร็วที่สุดหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นค่ะทางบริษัท IM ก็ออกมาชี้แจงนะคะโดยบอกว่าจากกรณีการพาดพิงผู้ใช้บัญชี Facebook ถึงนางสาวเฌอปรางอารีกุลทางบริษัทขอชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้โดยสรุปเลยนะคือ 1 บริษัทเนี่ยได้พาน้องเฌอปรางไปแจ้งความเกี่ยวกับเพจนี้จริงเพราะว่าเพจนี้ตัดต่อรูปน้องไปใช้หลายรอบแล้วแล้วก็เป็นรูปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เป็นการแจ้งให้ระงับการเผยแพร่ภาพแล้วก็แจ้งในข้อหาพรบคอมเท่านั้นค่ะไม่ได้มีการแจ้งความ 112 แต่อย่างใดอย่างที่ 2 คือหมายศาลที่ทางเพจสมเด็จพระนางเจ้าลงเนี่ยมีการตัดต่อข้อความในส่วนของชื่อผู้ร้องจากกระทรวงดิจิทัลเปลี่ยนเป็นชื่อของน้องเฌอปรางแทนตอนนี้ทางบริษัทได้แจ้งกับกระทรวงดิจิทัลเรียบร้อยแล้วว่ามีการตัดต่อหมายศาลนะให้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเร่งสืบหาตัวแอดมินแล้วก็นำมาดำเนินคดีต่อไป สุดท้ายก็คือขอให้ทุกคนหยุดแชร์รูปข้อมูลเอกสารและข้อความที่สร้างความเข้าใจผิดให้กับน้องเชอนะพร้อมกันนี้ก็ได้แนบภาพบันทึกประจำวันของตำรวจในวันที่บริษัทเนี่ยพาน้องเชอไปแจ้งความมาด้วยซึ่งข้อความในนั้นน่ะก็เขียนชัดเจนนะคะว่าเป็นการแจ้งเรื่องพรบคอมอย่างเดียวตามที่แถลงการบอกนั่นแหละสรุปแล้วก็คือภาพหมายศาลที่ทางเพจสมเด็จพระนางเจ้าเอามาลงเนี่ยเป็นของปลอมเนาะของจริงก็คือกระทรวงดิจิทัลเป็นคนแจ้งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการเติมข้อหา 112 ไปเองด้วยอ้าวเกมพลิกจ้าแล้วพอโป๊แตกแล้วทางเพจว่ายังไงบ้างทางเพจก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะว่าในประเทศประชาธิปไตยมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการชิปคู่เซเลบหรือจินตนาการตัดต่อล้อเลียนราชวงศ์กับเซเลบในสังคมถือเป็นเรื่องปกติไม่ได้ก่อความเสียหายแต่อย่างใดช่วง 7-8 ปีที่แล้วสื่ออังกฤษมีการมโนคู่เจ้าชายแฮร์รี่กับไฮโซสาวการตัดต่อรูปใช้ stand-in ไปถ่ายรูปแล้วเอามาทำข่าวอย่างสนุกสนานไม่เคยมีใครถูกดำเนินคดีหรือหมายศาลสั่งให้ยุติการพิมพ์เช่นเดียวกันกับในสแกนดิเนเวียเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ล้วนจับจ้องคู่ดารากับราชวงศ์ให้ทุกฉบับคนที่ขอให้ยกเลิก 112 แต่ยังสนับสนุนการใช้พรบคอมสนับสนุนการจำกัดสิทธิเสรีภาพสื่อนั่นคือคุณไม่ได้ทำความเข้าใจอะไรกับเนื้อหาของสิทธิและเสรีภาพที่นานาอารยประเทศยอมรับกันเลยนะคะสรุปก็คือดิฉันไม่ผิดค่ะการล้อเลียนราชวงศ์กับดาราการตัดต่อรูปเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆในประเทศประชาธิปไตยนะคนที่รณรงค์ให้ยกเลิก 112 แต่ยอมรับให้แอดมินโดนฟ้องในข้อหาพรบคอมได้นี่สิแย่ไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพสื่อเดี๋ยวนะเราว่ามันต้องมีอะไรไม่ถูกต้องเกี่ยวกับชุดความคิดนี้ละอ่ะข้ามไปค่ะหลังจากที่ IM ออกมาแถลงค่ะชาวเน็ตหลายๆคนก็ออกมายอมรับแต่โดยดีว่าข้าพเจ้าโดนแกงหม้อใหญ่แล้วหลายคนก็ออกมาโพสต์ขอโทษน้องเฌอปรางค่ะทั้งใน Twitter รวมถึงในเพจมีการไปโพสต์ขอโทษที่เคยต่อว่าด่าทอน้องรวมถึงการแชร์ข้อมูลผิดๆให้น้องเสียหายเนาะด้านเพื่อนๆในวงของน้องค่ะก็น่ารักมากเลยช่วยกันแชร์โพสต์แก้ไขข่าวให้พี่เชอเยอะแยะเลยส่วนน้องเฌอปรางค่ะก็มีความเห็นกับเรื่องนี้ว่า
ก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะ แต่แบบเอ๊ะผมร้องเรียนได้ด้วยเหรอครับ <laughs> ไม่น่าได้ งงๆนิดหน่อย กัปตันสตรองอยู่แล้วก็ไม่สตรองขนาดนั้นแต่ก็จะพยายามนะคะ
และเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกความห่วงใยและกำลังใจที่มอบให้กันนะคะการชี้แจงและข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่บริษัทได้แถลงรวมถึงแนวทางการดำเนินงานต่อไปก็จะเป็นไปตามประกาศนี้นะคะเชลจะมุ่งมั่นทำงานต่อไปขอขอบคุณแฟนๆและทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะรอกอดกันก็ตามนี้นะคะ ด้านความเห็นของชาวเน็ตค่ะหลังจากที่เรื่องนี้โป๊แตกออกมาว่าเป็นแกงหม้อใหญ่เสียแล้วก็มีสองฝั่งความเห็นค่ะฝั่งหนึ่งมองว่าเฮ้ยตอนนี้ฝั่งประชาธิปไตยอ่ะแตกต่างกับสลิ่มตรงไหนอ่ะเชื่อข้อมูลโดยไม่มีการตรวจสอบแล้วก็รุมด่าคนเห็นต่างทันทีเลยอ่ะมันดูไม่ดีเลยอ่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็บอกว่าดราม่าครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าหลายๆคนน่ะเริ่มมีการฉุกคิดกันมากขึ้นว่าเฮ้ยข้อมูลนี้มันเป็นของจริงหรือเปล่าหมายศาลนี้ตัดต่อมาจริงหรือเปล่าถือว่าสังคมไทยอ่ะเริ่มมีการตั้งคำถามกับชุดข้อมูลต่างๆก่อนที่จะเชื่อมากขึ้นก็ฟังเป็นเรื่องที่ดูดีนะเราไปดูความเห็นบางส่วนจากทวิตเตอร์กันค่ะจริงขอโทษเฌอปรางที่เมื่อวานก็เข้าใจผิดว่าเข้าแจ้งความ 112 สรุปเพจทุเรศมากทั้งการตัดต่อปลอมแปลงเอกสารสงสารเฌอปรางมากเลยอ่ะอีเพจนั่นตัดต่อรูปน้องเขาทำให้เสียหายก็พอแล้วพอเขาจะร้องให้ปิดสื่อแม่งก็ตัดต่อหมายสารให้เขาเสียหายหนักกว่าเดิมอีกมันมีความเป็นคนบ้างไหมคิดถึงสภาพจิตใจของน้องบ้างหรือเปล่าเพจตลาดหลวงควรออกมาเตือนสมาชิกเพจบ้างเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเองและไม่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นบอกว่าสู้เพื่อสิทธิและความถูกต้องแต่กลับทำผิดและละเมิดสิทธิคนอื่นแบบนี้ใครจะอยากสนับสนุนแต่ไม่เคยเห็นแอดมินกลุ่มออกมาเตือนสมาชิกเลยคงกลัวสมาชิกไม่พอใจแล้วกดออกจากกลุ่มอันนี้ก็คือเป็นความเห็นบางส่วนจาก Twitter นะคะย้ำว่าความเห็นจาก Twitter อาจจะไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของสังคมเนาะสุดท้ายตอนนี้ค่ะด้านอาจารย์ประวินก็ลบโพสต์ที่เคยแชร์เกี่ยวกับน้องเฌอปรางออกจากตลาดหลวงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะเราขอเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนของน้องเฌอหน่อยนะว่าทำไมฝั่งประชาธิปไตยบางคนรวมถึงอาจารย์ประวินเนี่ยถึงไม่ค่อยชอบน้องเฌอเท่าไหร่คือน้องเคยไปออกรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะพร้อมกับสคริปต์เกี่ยวกับโครงการศึกษาผ่านดาวเทียมเป็นโครงการดีๆในพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 และเป็นปณิธานของร.10 ที่จะสานต่อโครงการนี้ตอนนั้นน่ะน้องออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบถึงโครงการทางภาครัฐส่วนตัวแล้วรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นอีกทางหนึ่งซึ่งไอรายการเดินหน้าประเทศไทยเนี่ยถ้าใครจะจำได้มันก็คือรายการที่ชาวเน็ตเรียกกันว่ารายการโพพากันดาของรัฐบาลทหารนะคะเหมือนชาวเน็ตเขาก็มองว่าการที่เฌอไปช่วย PR ให้กับรัฐบาลทหารแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคเลยอะชาวเน็ตก็เลยไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นะคะในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ประวินก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ของตัวเองพูดถึงเรื่องที่เฌอปรางตอบกับคำรับเชิญของคสช.ไปร่วมจัดรายการเดินหน้าประเทศไทยบอกว่ากรณีชนรุ่นใหม่อย่างเฌอปรางที่ขายความสดใสน่ารักและเสียงเพลงอย่างเดียวแต่พอมาถึงเรื่องหลักการประชาธิปไตยความถูกต้องในสังคมนางกลับ ignorant มากๆจะไม่มีใครว่าอะไรทั้งนั้นถ้าน้องเฌอร้องเพลงไปวันๆไม่ยุ่งกับการเมืองแต่นี่ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของผงซักฟอกเผด็จการแล้วกลับบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองโถประมาณนี้แหละค่ะทางฝั่งประชาธิปไตยก็เลยมองน้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะก็คอมเมนต์มาได้ข้างใต้นี้นะ Workpoint Today สัปดาห์นี้ก็ทำแฮชแท็กตามที่ทุกคนขอมาแล้วนะคะพรก.เงินกู้ 5 แสนล้านมันจะมีรายละเอียดยังไงสรุปเขากู้ไปทำอะไรมีเอกสารแค่ 5 แผ่นจริงไหมก็ตามไปดูได้ที่ Workpoint Today Hashtag เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่างนะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพจ NailName Hashtag ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเฌอผ่านวิกฤตแล้วก็อุปสรรคครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย ร้องทำไมลูกร้องอยู่นั่นน่ะ ร้องทำไมคะ